ตอนที่ 93 ชื่อมนุษย์ ทันทีที่พวกเขาก้าวผ่านพวกเขาก็ตกลงบนพื้นหินออกจากพื้นที่ต้องห้ามในทะเลทราย นี่คือ หลัวเฟิงตกใจและมองไปรอบๆ ภายในพื้นที่อันกว้างใหญ่ สะพานหินที่คดเคี้ยวไปไกลแต่ไม่มีคานรองรับมันแค่ลอยลงไปข้างล่าง ท่านอาจารย์นี่คือทางเดิน เฮฟวี่แอโร่ลงจอดข้างๆชี้ไปที่ปลายสะพานด้วยความเคารพ ไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นเมื่อถึงจุดสิ้นสุดของข้อนี้นำไปสู่พื้นที่ต้องห้ามอื่น ข้างล่างมีอะไร จ้องมองไปที่ช่องว่างใต้สะพาน เราบินลงมาได้ไหม จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮฟวี่แอโร่ยิ้ม โดยปกติถ้าโชคของคุณดีคุณจะเห็นดาวปิดผนึกตามทางเดิน ที่ที่พวกเขาอยู่นั้นอันตรายมาก มีอุปสรรครูปแบบที่หยุดไม่ให้นักรบเข้าใกล้ ถ้าคนใดคนหนึ่งเข้าไปใกล้เขาน่าจะร่วงหล่นทันทีฉันเคยเห็นดวงดาวที่ถูกผนึกมาหลายดวง ถ้าดวงดีฉันจะได้เห็นทุกๆ1 หรือ 2 ปีอาจจะทุกๆ 1,000 ปีตอนนั้นมีจักรพรรดิเผ่าพันธุ์อื่นๆที่ได้มารวมกันมากๆอดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นที่ได้เห็นดาวดวงนั้น พวกเขาบินตรงไปจับแต่พวกเขาถูกฆ่าตายทันที หลัวเฟิงจ้องมองด้านล่าง ฉันคิดว่าฉันเคยเห็นแล้ว เฮฟวี่แอโร่ตกตะลึงเขาก้มลงมองด้วยสายตาเบิกกว้าง ใช่แล้ว หลัวเฟิงจ้องมองด้านล่าง ลึกลงไปในความว่างเปล่ามีดาวดวงหนึ่งกำลังหมุนอยู่ขนาดของมันคล้ายกับดาวฤกษ์ปกติ พลังงานที่ปล่อยออกมานั้นช่างน่ากลัว มันหมุนอยู่ที่นั่นด้วยความเร็วคงที่ภายในความว่างเปล่าอันกว้างใหญ่ สมบัติที่แท้จริง หลัวเฟิงกล่าว เฮฟวี่แอโร่กล่าวว่า เราทำได้แค่มองดูสตาร์ทาวเวอร์มีดาวที่ถูกผนึกไว้มากมายนอกจากที่ดาวที่ถูกผนึกจะหลุดออกมาจากตัวมันเองเท่านั้น วิธีอื่นละหลัวเฟิงถาม เคยมีปรมาจารย์จักรวาลที่อยู่ยงคงกระพันของเผ่าพันธุ์สุดยอดทั้งสี่ก็ยังไม่สามารถคว้าพวกมันได้ หลัวเฟิงเดินหน้าต่อไป ดาวปิดผนึกอีกดวง เดินไปตามสะพานหินและอุทานด้วยความตกใจ หลัวเฟิงได้เดินตามสะพานในส่วนลึกของสะพานบางครั้งพวกเขาจะเห็นดาวที่ผนึกหมุนวนอยู่ในตำแหน่งที่ต่างไปจากเดิม มันรักษาความเร็วไว้ได้เป็นล้านล้านปี ไม่เคยหยุด ขณะที่เขาเดินไปตามสะพานเขาได้รับคำขอเขาส่งสายใยแห่งจิตสำนึกไปยังเครือข่ายจักรวาลเสมือนเพื่อรับสายทันที หยาง จักรพรรดิเทียนเฉิน หลัวเฟิงยิ้มอย่างตกใจจักรพรรดิองค์นี้เป็นมนุษย์เขาอยู่ในกลุ่มพันธมิตรหงไม่นาน แต่เขาได้พูดคุยกับจักรพรรดิที่เป็นมนุษย์2-3คนภายใน พวกเขาหลายคนหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนของตนเอง หรือยิงทนงเกินไปหรือสำรวจพื้นที่ลับและอื่นๆ แม้ว่าหลัวเฟิงก็ไม่มีโอกาสได้พบพวกเขามากนัก แต่เขาได้รวบรวมข้อมูลพื้นฐานส่วนใหญ่ของพวกเขาแล้ว ฉันอยู่ที่สตาร์ทาวเวอร์ผ่านระบบกองทัพมันแสดงให้ฉันเห็นว่าคุณอยู่ใกล้ ฉันจึงส่งข้อความมาหาคุณทันที เทียนเฉินกล่าว หลัวเฟิงพยักหน้า ระบบกองทัพรวบรวมตำแหน่งของทหารทั้งหมดและออกอากาศภายในระบบจักรวาลเสมือนจริง แม้แต่ในสภาพแวดล้อมพิเศษเช่นพื้นที่ต้องห้ามที่สามารถสแกนพื้นที่อื่นได้ พวกเขายังสามารถค้นพบพันธมิตรของพวกเขา ฉันได้ติดต่อกับเพื่อนที่ดี2-3คนแล้วเพราะฉันถูกทหารต้องห้ามในพื้นที่โจมตี เพื่อน3คนที่ฉันติดต่อมาก็เจอเหตุการณ์แบบเดียวกัน แล้วคุณล่ะ เขาถาม นายด้วยเหรอฉันถูกพวกทหารโจมตีด้วย หลัวเฟิงกล่าว มันเริ่มจริงจังแล้วดูเหมือนว่าโอกาสที่ดาวผนึกจะตกลงมาจะมีความเป็นไปได้สูงมาก เทียนเฉินกล่าว หยาง ถ้าดาวที่ถูกผนึกตกลงไปพื้นที่ต้องห้ามภายในหอคอยจะดึงนักรบเข้ามาใกล้กันมากขึ้น สิ่งนี้จะรวบรวมนักรบทั้งหมดไปยังที่ที่ดาวจะตกลงมาโดยธรรมชาติ ทุกครั้งที่ดาวปิดผนึกตกลงมาการสังหารหมู่ครั้งใหญ่จะเกิดขึ้น ระวังตัวด้วยนะฉันจะเข้าไปในห้องถัดไปแล้ว หลังจากวางสายกับเทียนเชนแล้วหลัวเฟิงก็ได้รับสายอีก6สายจากพันธมิตรที่อยู่ใกล้ๆพันธมิตรใดๆที่อยู่ในพื้นที่ 1,000 ล้านกิโลเมตรจะสามารถตรวจจับเขาได้ พวกเขาทั้งหมดประสบปัญหาเดียวกันและสงสัยว่าดาวที่ผนึกกำลังใกล้จะตกลงมา หลังจากพูดคุยกับพวกเขาแล้วดูเหมือนว่า มีความเป็นไปได้สูงมาก ดาวที่ถูกผนึกกำลังจะตกลงมาจริงๆเหรอ หลัวเฟิงอยู่ในการแจ้งเตือนในขณะนี้แม้ว่าดาวที่ถูกผนึกจะเป็นสมบัติที่แท้จริง แต่สำหรับหลัวเฟิงที่มีปลอกแขนล็อกอวกาศ ชุดเกราะทั่วไปกรอบของกษัตริย์ปีกของฉีวูและนาฬิกาโบราณขอเพียงแค่ไม่เสียสติจากการตกของดาวปิดผนึกด้วยมุมมองและการเรียกร้องที่แข็งแกร่งของหอคอย วิสัยทัศน์ของเขาจึงสูงกว่าคนอื่นๆ ดาวที่ถูกผนึกจะตกลงมาเพียงครั้งเดียวในระยะเวลาอันยาวนาน มีคนล้มลงเมื่อฉันมาที่นี่ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หลัวเฟิงตื่นตัวและถามว่า เฮฟวี่แอโร่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อดาวที่ปิดสนิทตกลงมา พวกมันมักจะแตกต่างกันแต่ก็ยังมีความคล้ายคลึงกันพื้นที่ต้องห้ามภายในหอคอยทั้งหมดจะเข้าร่วมโดยธรรมชาติ รวบรวมนักรบทั้งหมดเข้าด้วยกัน ส่งผลให้เกิดการนองเลือดครั้งสุดท้าย เฮฟวี่แอโร่อธิบาย ไปกันเถอะ หลัวเฟิงพยักหน้าไม่พูดอีกต่อไปเมื่อพวกเขามาถึงจุดสิ้นสุดอย่างรวดเร็ว เมื่อมองดูความว่างเปล่าใต้สะพาน เขาสามารถมองเห็นดาวที่ผนึกหมุนอยู่เบื้องล่างได้ เขาเก็บเฮฟวี่แอโร่ไว้ในวงแหวนโลกของเขาและก้าวผ่านเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามเพียงลำพัง นี่คือโลกของมหาสมุทร ขณะที่หลัวเฟิงก้าวผ่านทางเข้าก็หายไปและเกราะเงินหลัวเฟิงก็ลอยขึ้นไปในอากาศเหนือมหาสมุทร มองไปรอบๆและค้นหาเส้นทางไปยังพื้นที่ถัดไป ภายใต้สถานการณ์ปกติเส้นทางนั้นหาง่ายมากโดยปกติจะใช้เวลาสูงสุด1 วันในการค้นหา หัวหัวหัว คลื่นเริ่มปั่นป่วนอย่างรุนแรง ก้องกังวานจากภายใน เกิดระเบิดขึ้นทันทีหลังจากนั้น ลี่ ได้ยินเสียงกรีเจาะหูงูสีฟ้าคล้ายสิ่งมีชีวิตที่มีหัวเต็มไปด้วยเกล็ดโลหะ บินออกจากมหาสมุทรเผยให้เห็นตัวมันเองเหนือพื้นผิวเกือบ2 กิโลเมตร ครึ่งล่างของมันมีแขนขาเนื่องจากลักษณะที่ปรากฏทำให้มหาสมุทรสั่นสะเทือนจากภายใน ดวงตาสีทองของมันจ้องไปที่มนุษย์ที่มีปีกสีเงินและชุดเกราะ ผู้พิทักษ์อีกคน หลัวเฟิงพึมพำ ดาวดูไม่เป็นมิตรกับหลัวเฟิง ตั้งแต่พื้นที่แรกจนถึงช่องที่ 9 ทุกพื้นที่มีการปรากฏขึ้นเทคนิคและรูปแบบการต่อสู้ของพวกมันล้วนมีระดับอันตรายต่างกัน พื้นที่ที่ 7 เป็นพื้นที่ที่อันตรายที่สุดที่เขาพบ กอริลลาโลหะสีดำขนาดสั้น 1.2 เมตร ควงค้อนขนาดใหญ่2ตัวรวดเร็วและว่องไวอย่างเหลือเชื่อ ยิ่งตัวเล็กก็ยิ่งคล่องแคล่ว กอริลลาสีดำเป็นผู้พิทักษ์ที่เร็วที่สุดที่เขาพบในช่องว่างทั้ง 9 ในแง่ของความเร็วและการหลบหลีก มันสามารถตามทันหลัวเฟิงได้ค้อน2ตัวของมันน่ากลัวกว่าการโจมตีของเฮฟวี่แอโร่ เฮฟวี่แอโร่ทำได้เพียงใช้เป็นเกราะป้องกัน เว้นแต่เขาจะเผาร่างกายอมตะของเขา เขาไม่มีทางต่อสู้กลับ นี่เป็นครั้งแรกที่หลัวเฟิงใช้กำลังเต็มที่กับปีกของฉีวู เพื่อป้องกันค้อนและหลบหลีกใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงก่อนที่ทางออกจะปรากฏขึ้น จากนั้นพวกเขาก็หนีออกจากพื้นที่ที่ 7 เมื่อพวกเขาหนีออกไปกอริลลาก็ยังหอนอยู่ภายใน โชคดีที่มันเป็นเพียงหุ่นเชิดโลหะ ไม่สามารถเผาร่างอมตะของมันได้ หลัวเฟิงพึมพำ ความบ้าคลั่งยามผู้นี้ในแง่ของความแข็งแกร่ง เขาเกินขอบเขตจักรพรรดิแล้ว และใกล้จะถึงจักรพรรดิผู้อยู่ยงคงกระพัน หากเป็นเทพเจ้าที่แท้จริงผู้สามารถเผาร่างกายอมตะของเขาได้ เพียงแค่การเผาเพียงเล็กน้อยก็เพิ่มพูนขึ้นได้ แข็งแกร่งกว่า 1,000 เท่าข้าจะไม่มีทางต้านทานเลย หลังจากช่องว่างที่ 9 หลัวเฟิงไม่ได้ถูกโจมตีโดยยามอีกต่อไป ภายในหอคอยพวกเขาผ่านพื้นที่ต้องห้ามมากมาย 20 ช่องแรก หลัวเฟิงนั่งไขว่ห้างบนลูกไฟขณะที่ลูกบอลพุ่งตรงไปยังทางออกที่ 21 พื้นที่ 20 แห่งแรกนี้เป็นพื้นที่พรุ และกลุ่มผู้อมตะจากเผ่าพันธุ์อื่นอีก2กลุ่มกำลังลอยอยู่บนท้องฟ้าเบื้องบน คนหนึ่งมาจากค่ายหุ่นยนต์ที่มีอมตะ 22 คน ทั้งหมดอยู่ในระดับจักรพรรดิและอีก2คนเป็นมนุษย์หุ่นยนต์ 2 จักรพรรดิหุ่นยนต์ อีกกลุ่มหนึ่งคือค่ายแมลงโดยมีจักรพรรดิ6องค์ระดับพลังงานของพวกเขานั้นสูงกว่ามาก ในบรรดา6คนมีคนหนึ่งที่เป็นหุ่นเชิดของจักรพรรดิ หุ่นกระบอกจำกัดจักรพรรดินี้เป็นตัวแทนของแมลงที่น่าสะพรึงกลัวที่ไม่มีวันตาย ราชินีแมลงที่ไม่มีวันตายทุกคนล้วนเป็นพลังที่น่ากลัว ฉันไม่คิดว่าจะเจอพวกเขาที่นี่ นี่คงจะลำบากใจ อย่างไรก็ตามไม่ต้องกลัวเมื่อดาวที่ถูกผนึกตกลงมาจากกระพัดไลฟ์ฟอลของเผ่าพันธุ์ของเราจะปรากฏตัวขึ้นอย่างแน่นอน การแข่งขันหุ่นยนต์ของเราจะร่วมมือกัน นักรบหุ่นยนต์ที่แต่งตัวเหมือนกันสองคนในชุดเกราะสีดำได้แลกเปลี่ยนสายตากัน ข้างพวกเขาเหล่าอมตะอีก 20 คนตามพวกเขาไปอย่างเห็นได้ชัดหุ่นยนต์มีจำนวนไม่มากนักและจักรพรรดิทุกองค์เป็นตัวแทนของอาณาจักรหุ่นยนต์ที่น่าสะพรึงกลัวที่น่ากลัวอย่างแท้จริง แน่นอนว่าภายใต้สถานการณ์ปกติพวกมันยังคงอ่อนแอกว่าพวกแมลง หัวในระยะไกลละมีช่องว่างเกิดขึ้นเงาหุ้มเกราะสีเงินและมีปีกบินออกไปลอยอยู่กลางอากาศ หุ่นยนต์และค่ายดักแมลงต่างตกอยู่ในภาวะชะงักงัน ดูเหมือนทั้งสองฝ่ายจะไม่สนใจนักรบผู้โดดเดี่ยวที่ปรากฏตัวมากนัก มันคือจักรพรรดิเบดริเวอร์ มันเป็นมนุษย์จากพรรออาเบดริเวอร์ อานี่คือคนที่ไล่ล่าจักรพรรดิบลาดบีสและบังคับให้เฮฟวี่แอโร่อยู่ในอาการโคม่า ทั้งสองฝ่ายต่างตื่นตัวเต็มที่อย่างรวดเร็ว ชื่อเสียงและเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ทำให้พวกเขาไม่ประมาทมนุษย์คนนี้ นี่คือ เมื่อเห็นสองค่ายระยะทางทั้งสองเผชิญหน้ากันกลางอากาศในพื้นที่ที่ 21 โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังอันทรงพลังที่พวกเขาปล่อยออกมา หลัวเฟิงรู้สึกประหม่า